สะพาน ทรุดตัวนะครับ เกิดจาก น้ำเซาะนะครับ เสาเข็มข้างล่างได้งบฟื้นฟูนะครับ จากงบกลางนะครับ ในปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างสัญญานะครับ
Dia
Nak pergi kerja dengan ayah, mau molek.
ไม่ได้เจ้
Hmm, cuma apa
สะพาน ทรุดตัวนะครับ เกิดจาก น้ำเซาะนะครับ เสาเข็มข้างล่างนะครับเรียกว่าสภาพเสาเข็มลอยแล้วก็ส่วนน้ำเซาะแล้วก็ ทำให้ สะพาน ช่วงสะพานตก สามช่วงนะครับ ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งสะพานตัวนี้เราก็ได้ ได้งบ ได้งบฟื้นฟูนะครับ จากงบกลางนะครับ ในปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างสัญญานะครับ ตัวนี้ ก็ รอรอผู้รับจ้างเข้าดำเนินการ แต่ว่าก็ได้ได้เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
อืม
ก็แขวงแขวงก็จะดำเนินการ ปิดกั้นแล้วก็ แนะนำทางเบี่ยงนะครับ ที่ใช้ไปชั่วคราวก่อนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เรา ทางหลวงเส้นนี้ก็ต้องต้องปิดชั่วคราว แล้วก็ใช้ทางเบี่ยง เข้า หมู่บ้านไอเบอร์แต่นะครับทางโครงการตัวอย่าง ก็ก็จะดำเนินวันนี้ก็จะดำเนินการช่วยเหลือโดยการนำรถมายก นะครับ รถที่เกิดอุบัติเหตุ จากที่ สืบทราบก็มี มีเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ แล้วก็แล้วก็บาดเจ็บสามคน นะครับ เบื้องต้นนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ